ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີຕອນທ່ຽງເນາະ ອາກາດກະເລີ່ມຮ້ອນແດ່ແລ້ວ. ເຂົ້າຄົວອີກແລ້ວມື້ນີ້ນະພີ່ນ້ອງ ຊິມາເຮັດເມນູຕົ້ມຫອຍຂີ້ກະຕ່າຍກັບຫອຍຈູບເນາະພີ່ນ້ອງ. ຊື້ນຳເຂົາເຈົ້າຄືເກົ່າເນາະ ບໍ່ຈັກຫວ່າງໄປງຸ້ມ ມັນກະອຶດແດ່ເນາະ ຍາມນີ້ກະ ໄປເຮັດກັນເລີຍ. ຂ້າງໝໍ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ເອົາຫົວສີໄຄລົງເນາະ. ນີ້ກໍເປັນເກືອກັບແປ້ງນົວເນາະພີ່ນ້ອງ. ຫອຍເຮົາກໍຫຼາຍເຕີບເນາະ. ໄດ້ເວລາໃສ່ຫອຍແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ ໝໍ້ພົດແລ້ວເນາະ. ຫອຍຂີ້ກະຕ່າຍ ໂອ້ຍ ເນາະພີ່ນ້ອງ ກໍຫອຍຈູບ ຫອຍເຮົາກໍໄດ້ລ້າງມາແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ. ຫອຍກໍຊື້ໄວ້ຫຼາຍມື້ແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍຊິມີເວລາມາເຮັດ. ຫອຍຈູບໜ່ວຍບໍ່ຢາກໃຫຍ່ປານໃດເນາະ ຍັງນ້ອຍຢູ່. ຖ້າໝໍ້ພົດບາດນີ້ພີ່ນ້ອງ. ເກັບໝາກພິກໄປເຮັດແຈ່ວຈ້ຳກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ກົງພິກກໍສູງກາຍຄົນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫ້າໜ່ວຍ ຫົກໜ່ວຍ ເຈັດໜ່ວຍ ພໍແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ກຳລັງພົດໄດ້ທີ່ເລີຍພີ່ນ້ອງ ໃກ້ຊິສຸກແລ້ວເນາະ. ຫອຍກໍຕົ້ມບໍ່ຍາກເນາະພີ່ນ້ອງ ໃຊ້ເວລາບໍ່ເຫິງນຳ ວ່າແຕ່ໝໍ້ພົດມັນກໍຢາກສຸກແລ້ວ. ອ້າຍ ລົມມາ ຄືຊິສຸກແລ້ວແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງ ປົງໄດ້ເລີຍເນາະ. ສຽບໝາກພິກຈີ່ບັດນີ້ພີ່ນ້ອງ. ເຈັດໜ່ວຍເນາະ ຈືນເອົາມາ. ໂອ້ ໄມ້ສຽບກໍອ່ອນໆ. ເກືອບຫັກ. ໂອ້ ຮ້ອນໆ. ມື້ນີ້ກໍເຂົ້າຄົວຄົນດຽວຄືເກົ່າເນາະພີ່ນ້ອງ. ແມ່ຄັນໄປຫຼິ້ນເຮືອນແມ່ຍາຍສວນ ເຮັດແລ້ວລະເອີ້ນແດ່ເພິ່ນວ່າ. ໂອ້ ຄິວພີ່ນ້ອງ. ວ້າຍ ພໍບໍ່ພໍກໍຕ້ອງພໍແລ້ວພີ່ນ້ອງແນ່ ໄມ້ຫັກແລ້ວ. ຈີ່ໝາກພິກຮຽບຮ້ອຍ ເຮົາກໍຊິມາຕຳແຈ່ວເນາະແມ່ພີ່ນ້ອງ. ແປ້ງນົວ. ຢ້ານມັນຜົງໃສ່ຕາພີ່ນ້ອງ. ແຫຼກແລ້ວເນາະບັດນີ້ ປາແດກ ໃຫ້ມັນແຊບຕ້ອງສັ່ນກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ວ້າຍ ໂອ້ ຂາດປາແດກບໍ່ໄດ້. ໄດ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງ ມັນ ອຸ້ຍ ປາແດກ ອັນນີ້ປາຊິວນ້ອຍ. ສອງບ່ວງພໍເນາະພີ່ນ້ອງ.
ใส่น้ำต้มหอยจักหน่อยเนาะ บักนาวมาแล้วเนาะพี่น้อง มานี่ เอาในมันออกก่อนเนาะ บักนาวหน่วยน้อยน้ำบ่อยากมี เฮาต้องเฮ็ดแจ่วสีส้มๆ เนาะพี่น้อง จ้ำกับหอย อาจสิพอเนาะพี่น้อง ซีมแจ่วก่อนพี่น้อง ใส่ได้อยู่พี่น้อง ว้าย เหี่ยแล้ว นี่ แจ่วจ้ำกับหอยเฮาก็แล้วแล้วเนาะพี่น้อง มื้อนี้ ตอนนี้จืนก็ได้จัดเรียงหอยขี้กระต่ายเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง แล้วก็มีแจ่วจ้ำ นี่เนาะ เมนูมื้อนี้ก็มีหอยขี้กระต่าย แล้วก็ยังในหม้อเนาะพี่น้อง หอยจูบ นี่ หน้าตาพี่น้อง วิธีการจัดเรียง เพื่อสิได้ออกมาแบบนี้พี่น้อง หน่อยหนึ่งล้ม หน่อยหนึ่งก็ล้มแล้วเนาะพี่น้อง เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง อาหารเด็ดได้มื้อนี้ หอยขี้กระต่าย สดๆ เลย บ่สดแล้วเนาะ สุกแล้วเนาะพี่น้อง จืนสิเอาไปกินอยู่เฮือนแม่ใหญ่น้อยเนาะ เอิ้นแม่ใหญ่คันมาเลย เพราะแม่ใหญ่คันนั่นอยู่ในเฮือนแม่ใหญ่สวนเนาะ จืนสิขึ้นว่าแม่จิ้มแข่วแล้วเฮาก็สิไปกินเฮือนแม่ใหญ่น้อยเลยเนาะพี่น้อง
กินข้าวพี่น้อง ต้มหอยนะพี่น้อง
โอ้โอ้
หอยขี้กระต่าย
มาเด้อพี่น้อง กินข้าวเที่ยงนำกัน ต้มหอยขี้กระต่ายเนาะ
แซ่บเลยพี่น้องหอยนี่
เป็นนำคนเฮ็ดเนาะพี่น้อง
หัวมันสินุ่มๆ หัวมันบ่แข็งคือหอยสาลี่พี่น้องเนาะ
แม่ยังหน่อยก็นอนเนาะพี่น้อง
เนี่ยพี่น้องกินกันสองคนแม่ลูก
แม่ยังเลิกก็ออกหน้าก็บ่พวงเนาะ
ถึงเงียบถึงเหงา จังหน่อยยังเหงากว่านี้เพราะว่าลมสิมาพี่น้องเอ้ย
เห็นเขาเจ้าเฮ็ดแบบนี้เนาะพี่น้อง เอาหน่วยหน่อยตีหน่วยใหญ่
มามา
มามา สะดอนเพิ่นสิมากินต้มหอยนำพี่น้อง
ทางสะดอนมันกินเป็นโมพี่น้องเอ้ย
อู้ไข่
นักก็น่าเห็นเขา
ไข่พี่น้อง
มา หอยจูบหนอนเน่าเนาะ
หอยลายมือเลย
มันลายมือเกินเลยค่ะมาค่ะมา บ่มีหมู
ที่เผือกนี้
ให้เราคือบ่มายังขังเนี่ย
นั่งมันเนาะ ยันบังยันยันบัง
อ่ะปลาขาว
สบายดีพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
ขาว
มาจืดเอิญมากินข้าวน้ำมื้อนี่มากินต้มหอย ถ้าเอามาสิเนี่ย
ซื้อ
เออ
เออ
แซ่บไม่หอยเนาะ
เอาหอยขีดกระต่าย
หัวมันหนุกมันบ่คือหอยสลิดเนาะ
หอยขีดกระต่ายกินอันกินตามได้เนาะพี่น้องมันบ่เมาคือหอยสลี
ไม่ใช่ดีนะตอนนี้นะ
เอาตามเนาะ
หัวหอยพี่น้องสอง
หัวมา
จ้ะ
แจ่วก็แซ่บแซ่บ
ข้าวดอนกินข้ามหน่อยๆข้ามขาวหน่อยๆนะพี่น้อง
กินข้าวที่อยู่แน่เลย
เพิ่นเป็นจ้ะ
หัวนมนะนะเอาหัวมันนะ
หัวมันขาวตาแล้วมันเนาะ
แซ่บมาก
ย่ำมันแซ่บเนาะ
หอยอยู่วัดตั้งแต่เฮิงอ่ะ
เนาะ
ข้าไปบ้านเขา เมื่อก่อนมีเวลาเห็น
หน้าน่ะนะบ้านด้วยแบบ หมูเขางามๆเนาะ
ถือพัดลมแห้งมาแล้ว แต่กับโบจำได้
หัวก็เลย
โอ้ลมลม ลมพี่น้องลม
ลมเย็น
อู้วางเอาต้มห้อยห่อนนะ
ๆเนาะ
อยู่ในไผ่ห่อน
หนาวเนาะ
แห้ง
ได้คลิปเพียงมื้อนี้ สะดวนเพิ่นก็เฮ็ด YouTube คือกันเนาะพี่น้อง ฝากติดตามเพิ่นในเด้ออันซื้อซองไว้ได้ฝากแม่
ซื้อส่องท็อปทินสวรรค์เด้อพี่น้องค่ะเขาไปให้กำลังใจในเด้อ โซอันคลิปหนึ่งเอาลงประมาณ2คลิป
อยู่กลุ่มเดียวกันเลยพี่น้องเพื่อนติดกันล่ะเจ้าพี่เจ้าน้องกัน
ไปอย่างหัวเนาะ
ฝากติดตามเพิ่นแหน่เนาะ
เมื่อซาบ่ขึ้นก็เลยบ่มีกำลังใจ ลงคลิปก็ได้
เฮ็ด
ว่าสิเปลี่ยนชื่ออยู่ได้ว่าสิเปลี่ยนชื่อตัวเองแบบง่ายๆเนาะ
เอาส่องตัวเองว่ะ
ว่าสิเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อตัวเองนี่ทุกคน
อืม
คิดไว้ฮะ บางทีแบบท็อปจินสวรรค์มันอาจสิยาวโพดนี่ นี่ก็สิเปลี่ยนใช่ว่า ใส่ชื่อช่องเฮาแบบช่องอันนั้นจืดนี่นะซาวจืดนั่นก็ได้
จื้ออยากเปลี่ยนพี่น้องเอ้ย
สิเปลี่ยนได้ล่ะ
ว่าสิใส่ซื้อมายาคันแหละ
โอ้ย มันม่วนแหละเนาะ
แม่ยายคันสิสร้างใหม่พี่น้อง ฝากติดตามในเด้อพี่น้องช่องแม่ยายคัน
ได้ ซองจื้อยังสิไปบ่เลาะแล้วเนาะพี่น้องสิให้เพิ่นแยกเพจเอง
อืม
อืม แซ่บ
กินไปกินมาเจอยากเข้ม
ๆตำแห้งบ่จ้ะ
ฮะ จำน้อยๆเด้อจำร้ายบ่ได้
พี่น้องเห็นอยู่บ่เจ้าจื่นแกน่ะ
ดึงหน้าตักน้ำ
น้ำอยู่ใส่อยู่น้ำสางบ่
น้ำสางอยู่โคกเพิ่นบ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะ
อืม
เพิ่นเกิดบ่ทันยุคนั้นพี่น้องเอ้ย
ที่ว่าเขาจะเอาก้อนหินอันหอยหอย
หอยจะคู่
มันเป็นมากระเดิงเด้
บ่ไปแม่นหอยสกูได้หอยใส่ทั้งปลาย
อืม
เออมันก็
นั่น
มันเป็นมากระเดิงน่ะ
เดิน
ก็แม่ว่าไปตักน้ำขึ้นมากินดูอ้าวเพิ่นว่า ปินมาพี่เด้อปินมาเดี๋ยวว่าเพิ่นสิไปเฮ็ดพี่ซังไปย่อมากระเดิงสิตักน้ำน่ะไปโยกมาขี้หินอยู่หางพุ่น
ไปอยู่น้ำกรดนั่นน่ะบ่
เออ อ้าว
ไปว่า
ว่ายกไม่ได้ก็โยกทั้งนี้ละว่าฮะว่าดึงซ่าวเสือกละว่าลงโอ้โหจนสิตายบัด
เดี๋ยวบ่เคย
เกิดว่าท่านยกนั่น ข่อยท่านอยู่ได้ข่อยนะ ตักน้ำ ขู่ตกบ่ได้เอาแล้ว ท่านขู่ตกหรือว่าอยู่ก็ได้บางที่ก็จะเอาไม้อันนั้นเนาะเอาไม้ไผ่ยอดลงเนี่ย
อืม อืม
เข้ากันบ่ได้มา
อืม
คือสางมันก็เรื่องเนี่ย
ท่านอยู่ตอนที่ว่าดึงไม้น่ะแต่นี่นะบ่ก็
เนี่ย อืม
<laughs>
เขาจะเฮ็ดได้แบบ
เอาละ
ได้
อืม
ມີແຕ່ຫົວຂາວໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແຊບ ຫົວເຕັມໆ.
ມີໄຂ່ນຳເດີ ດ່ວນ ແຕ່ເອົາຂອງນ້ອງບໍ່ໄດ້.
ເອີ
ຖາມມັນຂຶ້ນຈັງເລີຍນະ ຫົວເຕັມຜູ້ລູກແລ້ວ.
ເນາະ.
ຫຼາຍມື້ເພິ່ນນັ່ງ ນັ່ງເຮັດ.
ເອີ ເຂົ້າໄປຄົວກາງຄືນເນາະ.
ຝົນຕົກເດ້ ແຕ່ມື້ນັ້ນ ສີ່ຫ້າມື້ນີ້ແຫຼະ.
ມັນມີເວລາ.
ມັນບໍ່ໄດ້ຢູ່ໄປເລື້ອຍ.
ວ່ານີ້ກໍຝົນດິນນີ້
ເນາະ. ເຫັດດິນບໍ່ທັນອອກເລີຍເນາະ ເຫັດດິນເນາະ. ເມັດເຍອະ. ໂອ້ຍ
ອອກເບິດຂີ້
ອອກເບິດຂີ້ແລ້ວ.
ບຸນມີແຕ່ກຳບັງ. ນີ້ໄຂ່.
ຫອຍອັນນັ້ນນະ ຢາກກິນຫອຍຊາຍໜູຂອງເນາະ ເຈົ້າຂາ ເອົາມາຜັດເນາະ.
ມັນນົວເນາະ.
ພີ່ນ້ອງ
ແຊບຫອຍ.
ຈະບໍ່ສົນເນາະ ຫອຍຈູບ ແຕ່ລະມື້ລຸຍຫອຍຈູບໄດ້
ເນາະ. ເຈັບກະເພາະບໍ່ລະ?
ເຈັບຢູ່.
ໂອ້ຍ ຢາກເນາະ ບ້ານ
ມີແຕ່ຄົນໂສ້ແມ່ກັບລູກນະ ໄປໃສກໍພົກຢາໄປນຳ.
ໜັກນະ ກິນແລ້ວກໍກິນຢາພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ກະເພາະບໍ່?
ຢາດີກະເພາະຂອງໝໍທອງຄຸນເດ້.
ເດີພີ່ນ້ອງ ສຳນັກໂອລ້ຽງ.
ຢາດີກະເພາະ.
ຕອນໂສ້ນາງນາງນະກໍປົວນຳລາວນຳແຫຼະ. ລາວກໍດີຢູ່ໃດ໋.
ເຮົາພາກັນອອກບໍ່ລະ?
ລາວມາປົວເພິ່ນ ອີ່ມລະ.
ອີ່ມອະ.
ຊິເບິດແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງນີ້. ອັນນີ້ສຳບັດຈືນກັບແມ່ຄັນກິນສອງຄົນນີ້ນະ ສະດອນເພິ່ນກໍກິນຢູ່ຖ້ວຍນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ.
ກິນໃຫ້ເບິດໄດ້ ບໍ່ເບິດບໍ່ໃຫ້ອອກພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເຈົ້າພາບກິນກ່ອນກໍອີ່ມກ່ອນແຫຼະເນາະ.
ເຜັດແຮງເດ້.
ແຊບ ຫວານ
ຫົວໜ້ອຍໆ ແຊບ ແບບອັນມັນນຸ້ມ
ຫົວມັນຂາວໆເດ້ພີ່ນ້ອງນີ້
ຂາວໆ ນຸ້ມໆ. ຫອຍສາລີປະຊິຫົວດຳໆ ແຂງໆ
ແລ້ວກໍເປືອກບາງນຳ.
ຕອນນີ້ເຮົາກໍກິນເປັນທີ່ລຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ ທັງເຜັດທັງອີ່ມດຽວນີ້ນະ. ເປັນໃດຄົນທາງຫຼັງນະ?
ຕີນບໍ່ໄດ້.
ໂອ້ ແຈ່ວກໍຢາກອອກເຜັດໆແດ່ເນາະພີ່ນ້ອງ. ຍັງສະດອນຍັງບໍ່ຍອມຢູ່ສະດອນ.
ກຳລັງກິນຢູ່ພີ່ນ້ອງ.
ເພິ່ນກິນເບິດພີ່ນ້ອງ.
ເພາະວ່າເພິ່ນມານຳຫຼັງເນາະພີ່ນ້ອງ ຈຶ່ງກັບແມ່ຄັນນັ້ນກິນຖ້າແລ້ວ. ຄລິບນີ້ກໍຝາກກົດໄລກົດແຊເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ຈຶ່ງກັບແມ່ຄັນແດ່ເນາະພີ່ນ້ອງ. ບາຍບາຍ.
ຝາກຊ່ອງສະດອນ
ແດ່
ຝາກຊ່ອງສະດອນເນາະ ຊື່ທັອບ ຖິ່ນສະຫວັນ ເພິ່ນໃສ່ຊື່ລູກເພິ່ນເນາະພີ່ນ້ອງ. ຄລິບເດັດເພິ່ນກໍຄືຄລິບເຫັດປວກພີ່ນ້ອງ ເຂົ້າໄປພີ່ນ້ອງຊິເຫັນໂລດ. ເພິ່ນໄດ້ເຫັດປວກຫຼາຍໆເດີ ມື້ນັ້ນເພິ່ນເຂົ້າໄປຫາເຫັດປວກນະ ເປັນຄລິບເດັດເລີຍຄລິບນັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ຝາກຕິດຕາມແດ່ເດີ.